ไอ้ตโมสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แคนเดจีนันโดเกมเมอร์กับผมแคนเดสมานะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับ กับเกม Genshin Impact อย่ามัวช้าไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะครับ ขอโทษด้วย เอาละครับ ตอนนี้เราต้องไปเตรียมการหานามโบราณนะครับผมซึ่งอยู่แถวนี้สินะ แน่นอนครับว่าเราต้องไปเตรียมการกับเขาเนาะจากการ เพื่อช่วยคาชิน่านะครับผม เราต้องช่วยเขาให้ได้เลย โอเคถึงแล้ว มา นี่ใครเนี่ย
こんにちは。鍵縄を買いたいんだけど。
สวัสดีขอสอบถามหน่อยสิว่าที่นี่มีเชือกตะขอหรือเปล่า
鍵縄？
เชือกตะขอเหรอ
クライミング用のでいいかい？
แบบที่ใช้เวลาปีนเขาใช่ไหม
うん。
อืม พวกเราขอเหมาหมดเลยขายเท่าไหร่ล่ะ
ここにあるものを全部買いたいの。
全部？
เหมาหมดเลยเหรอ คิดก่อนนะ
そうだね。
ถ้าสามหมื่นโมล่าล่ะโอเคไหม
さんまんモラでどう？
じゃあ、
โอเค
それでおね。
สามหมื่นเองเหรอ
あっさりうなずいたね。
ซื้อง่ายขนาดนี้เลย
むしろ値切ってほしかった感じ。
คุณอยากให้ฉันต่อราคาไหม รบกวนรีบหน่อยนะขอบคุณมาก
でも今は余裕がない。
はいよ。
ได้งั้นฉันจะแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมให้
じゃあサービスでいいこと教えてあげる。
ปกติคนที่มาซื้อเชือกตะขอแบบนี้จะเป็นคนที่ชอบปีนเขา
鍵縄を買いに来るお客さんはほとんどがクライミングの愛好家でね。
ถ้าพวกเธออยากเรียนปีนเขาแล้วก็ลองไปถามโลค่าดูสิ
クライミングを学びたいなら。はい、これで全部だ。
โอเคเชือกตะขอทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้ว
持っていきな。
รับไป
次は黒曜石だな。
ต่อไปก็หิน obsidian พ่อค้าไฟในจรพูดถึงอย่างนั้นพวกเราไปหากันเถอะ
ウィチャマが言ってた行商人はあそこにいる。
เชือกกับหินสินะ แต่มันจะช่วยคาชิน่าได้จริงใช่ไหม
こんにちは。
คุณปู่ที่นี่มีหิน obsidian ขายไหม
黒曜石ってあるかな？
黒曜石かい？
หิน obsidian ตรงนั้นมีอยู่ก้อนหนึ่งนะ
そこに
よかった。
เยี่ยมเลย มีอีกไหมพอดีพวกเราอยากได้สองก้อนน่ะ
参ったな。
แย่หน่อยนะฉันต้องไป
今持ってる雑貨の中に紛れ込んでるかもしれないが、
คุยกล่องกอง กองตรงนั้นน่ะ บางทีอาจเจอกองจิปาถะก็ได้
探すとなると遅
お願い、
รบกวนช่วยหน่อยนะ
探してくれる？
พวกเราหยอดรออยู่ที่นี่แหละ ให้ผมเดาไหม ถ้าตามสไตล์เกมชินก็คือ น่าจะไม่มีแล้วเราก็ไปช่วยเก็บ
あまり気をもむな。
ใจเย็นนะ
今のところ順調だ。
จนถึงตอนนี้แผนการก็ราบรื่นดี
そうだね。
นั่นสินะ
さっき、
ตอนที่วิชมะพูดถึงเพื่อนของเขาน่ะ
ウィチャマの友人の話を聞いたとき、
ฉันก็รู้สึกว่าความรู้สึกของเราคล้ายกันมาก
なんだか彼は、私と同じ気持ちなんじゃないかなっ
หวังว่าคุณปู่จะหาหิน obsidian อีกก้อนเจอนะ
て思う。カチーナちゃんって、
คาชิน่าจังน่ะชอบพกหินแวววาวติดตัวอยู่ตลอด
いつもキラキラした石をたくさん持ち歩いてたんだ。
ถ้าครั้งนี้ฉันเป็นคนติดอยู่ในอาณาจักรราตรี
もし、
เธอคงควักหิน obsidian ออกมาเป็นกองได้ทันทีแน่
八神の国に閉じ込められたのが私だったら。
เออ ก็จริงเนาะ
お、
<laughs> มีเยอะ
あったあった。
โอ้ มีก้อนหนึ่งจริงๆด้วย
お嬢さん、
อ้าวแปลกเว้ย ก็ถือว่าดีจะได้ดำเนินเรื่องกันเป็นดำเนินเรื่องกันไปเร็วๆ
これでいいか？
どうもありがとう。
ขอบคุณมากเลยนะเขาเท่าไหร่
お前さんたちが来なけりゃ売りもしなかったもんだ。
ถ้าพวกเธอไม่มาของพวกนี้คงขายไม่ออกหรอกส่งชิ้นรวมกันขายพวกเธอสามพันโมล่าแล้วกันโอ้โหถูกกว่าเชือกเยอะเลย
二つでさんぜんモラにしてやるわ。さ、持ってきな。
อ้าวถือดีๆล่ะเมื่อกี้ฉันได้ยินพวกเธอพูดถึงวิชมาใช่ไหม
ところでさっき、ビチャマって聞こえたが、
เขาบอกให้พวกเธอมาหาเหรอ
彼の友、あいつはどうし
เขายังสบายดีอยู่สินะ
マルコがいなくなってからもうごねんだ。
มาโก้จากไปตั้งห้าปีแล้วเขาได้จะทำใจได้บ้างนะ
そろそろた、
あいつのことよく知ってるのか？
คนปู่รู้เรื่องของเขาเหรอ
よく知ってるってわけじゃない。
ก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกมีอยู่ครั้งหนึ่งฉันบังเอิญได้ยินเขาตอนกำลังดื่มเหล้านะ
ある日酒を飲んでたら偶然耳にしたんだ。
บอกกันว่าเขามีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาโก้ทั้งสองคนเติบโตไปด้วยกันและสร้างชื่อเสียงด้วยกัน
彼とマルコは幼馴染でずっと一緒に育ったそうだよ。戦闘が得意なマルコは数人の王を片手で倒せるほどの手だれで、
มาโก้เก่งเรื่องต่อสู้เขาชนะพวกที่แข็งแกร่งได้อย่างสบาย วิชามาถนัดเรื่องการสอดแนมและวิเคราะห์ทั้งสองร่วมมือกันได้อย่างลงตัวแล้วชนะการลุกรานของอบิสได้หลายต่อหลายครั้ง
ビチャマは偵察と分析に長けていた。二人で息を合わせ、アビスの襲ごねんまえ、
ห้าปีก่อนพวกเขาได้รับชัยชนะในจารึกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ทวนคืนอีกครั้ง
またもや北聖夜の巡礼を勝ち抜いた二人は同じチーム。
และได้อยู่ในทีมเดียวกัน
しかし出発の前夜、
แต่ในคืนก่อนที่จะออกเดินทางพวกอบิสบางส่วนได้ทำการโจมตีเผ่าพงพิด้านพฤกษา
かがり火の民がアビスの小規模な襲撃にあったんだ。
และวิชามาได้รับบาดเจ็บที่ขาเพราะไปช่วยเหลือคนอื่น
その時ビチャマは人を
それでどうなったんだ？
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
同じチームのメンバーが訪ねてきて話し合った結果、
สมาชิกทีมคนอื่นตามหาเขาจนเจอหลังจากปรึกษากันแล้วก็ตัดสินใจให้เขาพักฟื้น
彼を残して休養。ビチャマ自身も
วิชามาเองก็คิดว่า
足を引きずりながら前線に出たところでチームの荷物になるだけだと考えたそうだ。
การ กระเพก ขาที่บาดเจ็บไปนั้นน่าจะเป็นตัวถ่วงให้ทุกคน เพราะงั้นทุกคนเลยขออนุญาตเทพแห่งไฟและในที่สุดก็ได้รับการอนุญาต
それでみんなで隣人様に申し出て許可を。だがその時に限って
แต่ปรากฏว่าในครั้งนั้นจำนวนมอนสเตอร์จากอบิสมีมากกว่าที่คิด
アビスの魔物の数が予想をはるかに上回っ
ทีมของเมาโคตัดสินใจผิดพลาดและถูกฝูงมอนสเตอร์ที่ถาโถมมาไม่รู้จบกลืนกินจนหมดสิ้น
た。判断を誤ったマルコのチームは絶え間なく襲い来る魔物。ビチャマは全て自分のせいだと自ら追い込み、
หลังจากนั้นวิชามาก็ตกอยู่ในความหดหู่เขารู้สึกว่าทุกอย่างเป็นความผิดของเขา
それ以来ずっと落ち込んで。
เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้นี่นะ
そうだな。
ก็คงอย่างนั้นแหละแต่คนที่รู้สึกเสียใจอาจไม่ใช่เพราะทำผิดเสมอไปแต่บางครั้งอาจเป็นเพราะไม่ได้ทำต่างหาก
人が後悔する理由は行動を間違えたからだけじゃない。何もで過去には戻れないから前を向くべきだと
ฉันเคยบอกเขาว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ต้องมองไปข้างหน้าแต่เขาก็ยังไม่สามารถหลุดพ้นได้
彼に言ったがな。わしらはアビスのせいで多くの苦しみを強いられてきた。
อบิสละทิ้งความเจ็บปวดไว้ให้พวกเขามากมาย บาดแผลบางอย่างก็ไม่อาจรักษาให้หายได้
永遠に癒えようのない傷を背負って生きる。
ฉันหวังว่าเขาสามารถชดเชยความเสียใจในอดีตได้นะแต่เออ
話はこの辺にしておこ
คุยกันแค่นี้ละกันถ้ามีโอกาสแล้วก็ช่วยไปเกลี้ยกล่อมเขาแทนฉันด้วยล่ะ
う。もし機会があれば、
ขอบใจมาก
お前さんたちもは。
โอเคเราต้องไปหาวิชามาเนาะ มาวิชามา มาหาแล้ว
頼んでたものは揃ったか。
ได้ของมาครบแล้วสินะ ได้มาครบแล้วล่ะพวกเราเริ่มกันเมื่อไหร่ดีนะ
ここにあるよ。
スピリットストーンは調整済みだ。
ฉันปรับ
すぐにでも始められる。
ศิลาสื่อวิญญาณเรียบร้อยแล้ว Spirit Stone อ๋อก็ก็เข้าใจได้นะ
約束通り、まずカチーナの故名を見つけるのを手伝う。
ฉันจะช่วยพวกเธอหานามโบราณของคาชิน่าตามที่ตกลงกันไว้หลังจากนั้นทุกคนได้โปรดช่วยฉันละ
それが終わったら、今度は、お前、あ、
ขอถามมาได้หน่อยสิ
なんだ。
คุณตามหานามโบราณของเพื่อน
マルコが死んだ後、
หลังจากที่มาโคตายไป
戦場を見てきた。
ฉันเคยตรวจสอบที่สนามรบ
あいつが負けたのは、
เขาไม่ได้พบกับศัตรูที่แข็งแกร่งจนไม่สามารถเอาชนะได้
とてつもなく強い敵にあったからじゃない。
แต่เขาถูกพวกมอนสเตอร์จากอบิสนับไม่ถ้วนล้อมเอาไว้จนตาย
数えきれないほどのアビスの魔物に囲まれたせい。もしあの時俺がいたら、
ถ้าตอนนั้นฉันอยู่ในทีมด้วย
前もって危険を察知できていた。
คงจะรู้สึกถึงอันตรายล่วงหน้าและเตือนทุกคนในทีมให้เดินอย่างระมัดระวังอย่าเข้าไปในอาณาจักรของศัตรู
敵陣に足を踏み入れないよう、慎重にチームを進められたはずだ。
เอาอาณาเขตไว้
あの日から、俺はずっと自分を責めてきた。
หลังจากนั้นฉันก็เอาแต่โทษตัวเองมาตลอดจนกระทั่งได้ยินเรื่องของคาชิน่าจากปากพวกเธอ
そしてお前たちからカチーナのことを聞いて、ふと思ったんだ。
ตอนนั้นฉันยังคิดไว้ว่าบางทีเพื่อนของฉันอาจจะยังมีชีวิตอยู่
もしかしたらマルコも死んでなんかいないかもしれない。
และยังคงต่อสู้อยู่ในอาณาจักรราตรีก็ได้
まだ八神の国。
でも、もう何年も前のことだって聞いたよ。
แต่ว่าเราได้ยินมาว่าเรื่องนั้นผ่านมาหลายปีแล้วนะ
あそこにいる命は、
เทพแห่งไฟเคยบอกว่าชีวิตที่นั่นจะค่อยๆหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณจำนวนมหาศาล
だんだん他の多くの魂と一体化するって。
いくら小さな可能性でも
ต่อให้มีความหวังริบหรี่แค่ไหน
試してみたい。
ฉันก็ยินดีที่จะลอง
あいつと約束したんだ。
เราเคยสัญญากันไว้ว่าต่อให้กวาดล้างอวิชจนสิ้นซากไม่ได้แต่เราก็จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปจนถึงวินาทีสุดท้าย
アビスを掃討できなくて最後の瞬間まで共に戦おう。話はここまでにしよ
เข้าเรื่องสำคัญดีกว่า
う。急がないといけないんだろう。
จะจะเริ่มค้นหานามโบราณที่เป็นแนวคิดในระหว่างนี้อาจมีชิ้นส่วนบางอย่างกระจัดกระจายไปทั่ว
概念としての古名を捜索してる間、周囲にかけらが散らばるかもしれない。
รบกวนช่วยรวบรวมให้หน่อยล่ะ
そのか
ชิ้นส่วนอะไรชิ้นส่วนวิญญาณเหรอ
それから
เราก็ต้องเตรียมตัวต่อสู้ด้วยอย่างที่ฉันเคยบอกไว้
戦闘の準備もしておけ。さっきも言った通り、
ศิลาสื่อวิญญาณเชื่อมต่อโลกมนุษย์กับอาณาจักรราตรีบันจีแอบมีพลังอาบิสปรากฏอ๋อ
スピリットストーンによって現世と八神の国がつながれば。
ก็ให้เราจัดการได้นะเราชำระล้างได้นี่
あの金色のやつが、ビチャマの言ってたかけらじゃないか？近づいてみようぜ。
อ๋อนี่ใช่ไหม ตะกี้นี้แพมมอนพูดอะไรไม่ได้ดูเลย โฟกัสแต่นี่อย่างเดียว
鳴り響く雷に恐怖を感じるのは、
กางโล่ไว้ก่อนเลยแล้วกันเผื่อต้องใช้
うわ、本当に魔物が現れたぞ。
แน่ๆว่าแล้ว
気をつけろ。
มี monster ออกมาด้วยลุยเลย โอเคน่าจะเสร็จแล้วปะ เหมือนจะเสร็จแล้วนะ มิชามา เป็นไงบ้าง อ๋อเหมือนสร้างเป็นนี่นี่รับไปสิลูกเข้า
受け取れ、早く。
อ๋อไอ้คนนกอันนี้มันสร้างอย่างนี้เนี่ย
カチーナの古名を見つけた。
ฉันเจอนามโบราณของคาชิน่าแล้ว
あともう少しだ。
รอฉันอีกหน่อยดึงนะหมอโคอีกนิดเดียว
おかしい。
แย่ละ
アビスの力がどんどん強まってる。
พลังของอวิทแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ต้องช่วยชำระไหม
アビスに侵されてる。
อวิทกำลังกัดกร่อนร่างกายเขา
ビチャマ。
มิชามาถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคุณก็จะ
この命は
ชีวิตของฉันควรจะจบลงตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้ว
ごねんまえになくなるはずだったもんだ。頼む、
ขอร้องละให้เวลาฉันอีกหน่อยอีกแค่นิดเดียว
もう少し時間をくれ。ほんの少しでいいんだ。
ฉันจะช่วยยื้อเวลาให้เอง
ありがとう。
ขอบคุณมากนะ อืมอ้าวกูก็ต้องกดเหรอ เรื่องกดไว้ใจผมกูสองเลยสองสเปคมากเลย โอ้ยเมื่อยขอเบาๆแล้วกันนะเมื่อย เมื่อยละ โอ้ยรถเร็วอ่ะ เป็นไงบ้าง
この力。
พลังนี้มัน
大丈夫。
โอเคไหม เหลือเวลาไม่มากแล้ว
マルコ、
หมอโค
なんで見つからないんだ。
ทำไมถึงหาไม่เจอล่ะ
どうして。
これ以上待てない。
เราต่อไปไม่ได้แล้ว
モラニ、
โมรานิ
彼を引き離せ。
ดึงเขาออกไปซะ
試したけど、
ฉันลองทำแล้วแต่พลังอบิสติดแน่น
アビスの力がしつこく絡みついてて
เขากับศิลาสื่อวิญญาณถูกเชือกตะขอที่มองไม่เห็นเกี่ยวพัน
見えない限
仕方ない。
ในเมื่อเป็นแบบนี้ช่วยไม่ได้ขอโทษนะ
すまんシトラ。避けろ。
หลีกไป
ちょっと待って。
อืม อันนี้อะไรอะ อะไรไม่รู้แต่ขออนุญาตนะปก ระเบิด อ๋อ ยิงศิลาให้ระเบิดใช่ไหม ก็ถือเป็นความคิดที่ดีนะ
何が起こったんだ。さっきスピリットストーンが。
เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้เหมือนเห็นศิลาสื่อวิญญาณถูก
あのまま放っておけば暴走していただろ
ถ้าปล่อยไว้จะสูญเสียการควบคุม
う。
แล้วไม่มีทางหยุดมันได้
他に止める方法がなかったから
ฉันเลยแค่ทำลายมันเท่านั้น
壊すしかなかった。お前たちは爆発の衝撃で吹き飛ばされたんだ。
พวกเธอถูกแรงกระแทกจากการระเบิด น่าจะมึนหัวไปสักพักเป็นเรื่องปกติ
しばらくめまいがするだろうが、よく。
次からは何かやる前に一言言ってよね。
คราวหน้าก็บอกกันก่อนลงมือสิ โชคดีที่ครั้งนี้พวกเราหลบทันนะ
さっきはすぐに動けたからよかったけど。
避けろと言ったろ。
ฉันน่าจะบอกว่าให้หลีกไปแล้วนะ
もう、それでも向こうも忠実に壊したじゃん。
แล้วหลังจากนั้นเธอก็ลงมือทันทีเลยใช่ไหมล่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีปฏิกิริยาตอบสนองเร็วเหมือนเธอนะ
みんなが君みたいな瞬発力を持ってるわけじゃないんだよ。
เมื่อกี้พวกเราเกือบโดนลูกหลงไปด้วยเลย
次から気をつける。
อืม คราวหน้าฉันจะระวังแล้วกัน
にしても
ยังดีที่นามโบราณของคาชิน่าไม่ได้รับความเสียหาย
カチーナちゃんのコメが無事でよかった。
จริงสิ วิชามาล่ะ
ビジャマ
วิชามา
ビチャマ。
วิชามา
結局マルコの古名は見つからなかった。
ฉันหานามโบราณของเมาเคิลไม่เจอ
もう消えちまったのかな。
นามโบราณของเขาน่าจะหายไปแล้วจริงๆ
古名が消えれば
การที่นามโบราณหายไป
そいつは永遠に帰ってこられない。
หมายความว่าคนคนนั้นจะไม่มีวันกลับมาอีก
こうなるだろうって最初から予想してたが、
ถึงว่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามีโอกาสเป็นแบบนี้สูง แต่ว่า
やっぱ手遅れだったか。
สายเกินไปแล้วจริงๆสินะ
あいつらが出発したあの瞬間から
ตั้งแต่วินาทีที่พวกเขาออกเดินทาง
もう手遅れだったんだ。
มันก็สายเกินไปแล้ว
ビチャマ。
วิชามา
彼はここ数年、
ฉันว่าหลายปีมานี้เขาน่าจะได้ยินคำปลอบใจมาทุกรูปแบบแล้วล่ะ
さまざまな慰めの言葉を耳にしてきたはず。しばらく一人にさせてやろう。
ให้เขาอยู่เงียบๆสักพักเถอะ
お
อืม
お、
วิชามา
ビチャマの手の中で
ในมือของคุณถืออะไรอยู่นะเหมือนกำลังเรืองแสงนะ
何か光ってるぞ。
って
หืม
これは。
นี่มัน นามโบราณเหรอ หรือว่าหาเจอตอนสุดท้ายพอดี
おいマルコ、
เอ้ยมาโคยังมีแรงอยู่ไหม
まだ力は残ってるか。
剣を振る力は残ってないが、
หมดแรงจะกวัดแกว่งดาบแล้วแต่ยังพอมีแรงเหลือที่จะพูดนะ
喋る力は。
<laughs> 喋れたってしょうがない。
แบบนั้นก็มีประโยชน์แล้วล่ะ
俺たちの遺言を聞いてくれる人もいないしな。本当にここで死ぬのか。
ไม่มีใครได้ยินคำสั่งเสียของพวกเราหรอกนะ คิดไม่ถึงเลยว่าต้องตายอยู่ที่นี่ ฉันไม่กลัวตายหรอกนะ แต่นึกภาพสีหน้าของแม่ตอนที่รู้ข่าวนี้ไม่ออกเลย
死ぬのは怖くねえが、おふくろがし。
その点、
เรื่องนี้ฉันรู้ดีกว่านายหน่อย
俺はマシだ。
พ่อแม่ของฉันตายไปนานแล้ว
両親は早くに亡くなった。
เพราะงั้นฉันเลยไม่ต้องเสียใจ เออ
ピサ。
พิซซ่า เมื่อไหร่นายจะเลิกหาประโยชน์จากเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้สักที
厄介事を人に押し付けるくせ、
มาถึงขั้นนี้แล้วนายยังให้ฉันเป็นคนส่งนายอีกเหรอ
いつになったら俺たちの遺言を聞いてくれる人はいないか。
ไม่มีใครได้ยินเสียงของเราหรอกนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีล่ะ
でも、ビチャマ、
วิชามา โชคดีนะที่นายไม่ได้เข้ามา
君は来なくてよかった。悲しむ必要もない。
อย่าเศร้าไปเลย มีชีวิตอยู่แทนฉันด้วยล่ะ
しっかり生きてくれ。
อืม เป็น เป็นความทรงจำของนามโบราณที่ยังมีใช่ไหม คือมัน อ๋อ โอเค คือนามโบราณคือขนนก ส่วนอันเนี้ยคือ
今見たのって、
เหมือนชิ้นส่วนที่ยังเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆ
もしかして過去の記憶か？
เหมือนเมื่อกี้ฉันเห็นความทรงจำบางอย่างนะ
今回の釣りは
เหมือนว่าการเก็บกู้ครั้งนี้จะไม่ได้ไร้ประโยชน์ซะทีเดียวนะ
収穫が皆無だったわけではなかった。
เป็นไงบ้างล่ะ
ああ、
เออ
またあいつの姿を見れて、
แค่ได้เห็นเขาอีกครั้ง แค่ได้ยินเสียงเขาอีกครั้งฉันก็ดีใจมากแล้ว
あいつの声が聞けて、心の底から、だが、
แต่หลังจากความสุขผ่านไปก็มีความเจ็บปวดที่ล้ำลึกกว่าเดินตามมา
喜びの後に押し寄せてくるさら。
苦しみ？
เจ็บปวดเหรอ ทำไมล่ะ
なんでだ？
マルコはいつもそうだった。
มาโก้มักชอบทำตัวให้ดูสบายๆ
何の未練もないように振る舞ってたが、
แต่พวกเธอสังเกตเห็นไหมมือของเขาสั่นไม่หยุด
あいつの手はずっと震えてたし、
และรอยยิ้มบนใบหน้าก็ฝืน
かろうじて笑みを絞り出してた。
งั้นเหรอ
あいつと共に戦えなかったことを、
หลายปีมานี้ฉันเอาแต่เสียดายที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาไม่ได้
俺はここ数年ずっと後悔していた。
แต่พอมาถึงจุดนี้ของชีวิตเขาก็คิดแบบเดียวกับฉัน
まさか命が尽きる瞬間。
リちゃま。
พิชามา
俺は大丈夫だ。
ฉันไม่เป็นไร แค่ได้ยินว่าตอนที่พวกเธอมาหัวหน้า
族長のワイノは最初、お前たちが八神の国へ向かうことに反対してた時、実は、
วอนหน้าไม่อยู่ ที่พวกเธอไปอาณาจักรราตรี อันที่จริงฉันเคยลังเลเหมือนกัน
俺も迷ったんだ。
การช่วยเหลือพวกเธอตามหาดาวโบราณก็เท่ากับผลักดันให้พวกเธอ
古名を探すことを手伝うのは、つまり、お前たちを死地に追いやることだから。
เข้าไปใกล้เขตแดนอันตรายอีกก้าวหนึ่ง
だが一方で、
แต่ว่าฉันเข้าใจความรู้สึกของพวกเธอดี
お前たちの気持ちは痛いほど理解できた。
ชีวิตคนเราเต็มไปด้วยความเสียใจมากมาย
生きていれば、
แต่โอกาสที่จะชดเชยความเสียใจมันแทบไม่มี
多くの後悔に苛まれる。罪悪感が心の中で膨らんでいけば、
ความรู้สึกผิดที่ขยายตัวอยู่ในใจทำให้เรารู้สึกเสียคุณสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของนักรบไป
戦士にとって何よりも貴重な資質が奪われちま
ในเมื่อเป็นแบบนั้น
う。なら、最初から最も勇気のいる道を選んだ方が
งั้นเลือกเส้นทางที่กล้าหาญกว่าตั้งแต่แรกจะดีกว่า
よっぽどマシだ。
เส้นทางที่กล้าหาญ
もし過去に戻れるなら、
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะยืนหยัดไปจนถึงแนวหน้า
俺は絶対に前線に行く。
แม้จะบาดเจ็บ
怪我をしていても、
แต่ฉันก็มีสิ่งที่ยังสามารถทำได้
俺にできることはあったはず。たとえ結末を変えられなくても、
ต่อให้เปลี่ยนแปลงจุดจบไม่ได้แต่อย่างน้อยก็จะใกล้เคียงข้างเขา
あいつと最後まで共に戦えただ。
ไปจนถึงวินาทีสุดท้าย
今になってようやく分かったよ。
ฉันเข้าใจแล้ว การตัดสินใจเรื่องนี้สำคัญ
一度機を逃したら取り返しのつかない。
ถ้าพลาดโอกาสนั้นไปฉันก็ไม่สามารถแก้ไขได้
し、だが、
แต่พวกเธอยังยืนอยู่บนเส้นแยกแห่งการตัดสินใจ
お前たちはまだその選択の岐路に立ってる。
เพราะงั้นฉันหวังว่าพวกเธอจะไม่มานั่งเสียใจที่หลังแบบเดียวกับฉันนะ
俺と同じような悔いを残してほしくない。
ตัดสินใจให้ดี
うん。
อืม
ありがとう。
ขอบคุณนะ คำพูดให้กำลังใจของคุณทำให้ฉันมั่นใจขึ้นมาเลย
君の言葉のおかげで、
ฟังใจเถอะฉันจะพาคาชิน่ากลับมา
より決心が固まったよ。
私は
ฉันเคยสัญญากับเขาว่าจะต้องหาเขาจนเจอและไม่ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว
あなたを必ず見つける。
ならよかった。
งั้นก็ <coughs> ร่างกายของฉัน
ひとたびアビスが体内に入れば、
เมื่อบิดเข้าไปกัดกร่อนในร่างกายจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะภายใน
その一部が臓器と同化してしまう。
ถึงแม้นักเดินทางจะมีพลังในการชำระล้างแต่ก็ไม่สามารถกำจัดผลกระทบทั้งหมดที่อบิดนำมาได้หรอกนะ
たとえ旅人の浄化能力をもってしても、アビスの影響を完全に、幸い、
แต่โชคดีที่นักเดินทางอยู่ด้วย
旅人のおかげでアビスの影響を抑えられている。
คุณถึงได้รับผลกระทบจากอบิดไม่มาก
あといくつか処置を試してみるといい。
ฉันสอนวิธีการต่อต้านมันให้คุณได้ อย่างเช่นการลดความถี่ในการหายใจและการควบคุมจิตใจให้มั่นคง
例えば、呼吸の頻度を抑え、意識的に静止。
ถ้าเป็นตอนแรกๆมันก็อารมณ์คล้ายๆมะเร็งป่ะมันอาจจะยังรักษาได้ป่ะ
だいぶ良くなった。かなり。
ただの経験談だ。
ฉันแค่พูดจากประสบการณ์ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
大したことはない。
とりあえず
เอาเป็นว่าเราได้นามโบราณของคาชิน่าแล้วนี่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
カチーナちゃんの古名を手に入れたから一歩前進だね。
พวกเราพาวิชมากลับไปที่เผ่าพงพิดานพฤกษาก่อน
まずはビチャマをカナリギの民のところに送ってあげて。
แล้วข่าวนี้ไปบอกกับวานาด้วย
ワイナにも知ら、えー、っと
เราจำเป็นต้องทำลายศิลาสื่อวิญญาณต้องขอโทษเขาด้วย
スピリットストーンを破壊するしかなかったことも
แต่เขาน่าจะเข้าใจพวกเรานะ
ワイナに謝らないと。
ถ้าจบแบบฮาๆหน่อยก็คือโดนไล่ตะเพิดนิดหน่อยโดนบ่นนิดหน่อยแต่ว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย อันนี้อะไรนะ
なあクイク、
นี่คุยคือ
そこに立たれると私もどうしたらいいか困る。
เธอแต่ยืนนิ่งอยู่แบบนี้ทำให้ฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีเลยนะ
私が何を言おうとしてるか、
จากน้ำเสียงของน้าวานาแล้ว
ワイナおじさんも分かってるよね。
ดูเหมือนน้าน้าจะรู้นะว่าฉันจะพูดอะไร
君たち二人は本当に懲りないね。
พวกเธอสองคนนี่นะทำให้น้าอย่างลำบากใจเลยเข้าใจไหม
このおじさんはもうお手上げだ。なあ、戻ってきた。
เออพวกเขากลับมาแล้ว
クイク、
คุยคือ
なんでお前がここにいる？
มาที่นี่ได้ยังไง ฮะ
白を切るつもり？
พี่จะมาแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องทำไมทั้งที่รู้ว่าฉันมาที่นี่ทำไมแท้ๆ
私がなんでここにいるか。あ、
อ่ะขอโทษนะทุกคนฉันขอยืมผู้หญิงคนนี้แป๊บหนึ่งนะ
皆さんごめんなさい。この人を数分お借りするわ。
ตามฉันมาเลย
ほら、ついてきて。
เที่ยวของคุณจัง
まったく。
จริงๆเลย
しばらく失礼する。
ขอตัวเดียวนะ
あのクイクって。
คุยครูคนนั้นเขาเป็นใคร
ま、話せば長くなるんだが、
เรื่องมันยาวเน่ะเขาเป็นน้องสาวของเชนชัสกาถึงจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดก็เถอะนะ
チャスカの妹なんだ。血は繋がっていないがね。
รู้สึกว่าจะมีเรื่องอะไรกันเลย
部外者の私が言うのは少しはばかられるが、
ถึงว่าจะไม่ค่อยเหมาะสมที่จะให้ฉันเป็นคนพูดแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นความลับอะไรจริงๆแล้วคาสกาเขาโตกับ
まあ秘密ってわけでもない。実はチャスカはククリュウに育てられたんだよ。
คือ คืออะไรอะคูคูซาโซรัสน่ะ
彼女は幼い頃、
ได้ยินมาว่าตอนเด็กๆเขาเคยป่วยเป็นโรคหายากเลยถูกทิ้งไว้ในป่าและบังเอิญได้เจอกับอบิสที่บุกรุกเข้ามาพวกอบิสอยากกลืนกินเขาแต่กลับไปกระตุ้นความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดของเขาโดยไม่ได้ตั้ง
ある珍しい病気を患ったことを理由に捨てられたそうだ。その時にアビスの侵食にあって、ただアビスに飲み込まれる瞬間、
ไม่ได้ตั้งใจ
その意欲を糧に
ความปรารถนานี้ทำให้เขามีชีวิตอยู่ต่อได้อย่างปาฏิหาริย์
彼女は奇跡的に生き残ったが、
แล้วก็ได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการต่อสู้ไว้ในใจของเขา
同時に彼女の中に闘争の種がまかれた。
หลังจากที่เขาถูก คุยคูซรัสรับมาเลี้ยงเขาก็ตามคุยคูซรัส
その後、彼女はククリュウに引き取られ、
ไปสู้กับคนคนนี้
ククリュウと
なんか、戦ってる場面が自然と目に浮かぶな。
ไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันพอจินตนาการฉากนั้นออกเลย
それからクイクの親に引き取られて人間社会に戻ったんだが、
<laughs> ต่อมาชัดก้ากลับมาอยู่ในสังคมมนุษย์และพ่อแม่ของคุยคูก็เป็นคนรับเลี้ยงเขา
当時のチャスカはまだ戦う癖が抜けてなくてな。
ตอนนั้นชัดก้ายิ่งมีนิสัยชอบต่อยตีไปเรื่อยจนทำให้คุยคูต้องพาไปขอโทษบ่อย
クイクはしょっちゅうそんな姉をつ。
ๆ พูดแล้วก็คิดถึงช่วงเวลานั้นเลย
懐かしいな。
ตอนเด็กๆฉันก็เคยท้าสู้กับเขาด้วย
私も小さい頃、チャスカと取っ組み合いの喧嘩をしたことけど、今はその衝動をちゃんと抑えられてるみたい。
พวกเรานับว่ารู้จักกันเพราะสู้กัน ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะควบคุมการหายใจการต่อสู้ได้แล้ว แถมยังเป็นผู้ไกล่เกลี่ยที่คอยไปไกล่เกลี่ยความขัดแย้งให้คนอื่นด้วย
しかも、人々の争いを仲裁する。でも、
แต่ว่าเขายังทะเลาะกับคุยคูอยู่อีกเหรอ
クイクとはまだ喧嘩するんだね。
ฉันนึกว่าพอโตขึ้นพวกเขาจะไม่ทะเลาะกันแล้วซะอีก
大きく
เออฉันเองก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะนะ
それに関しては私にも責任がある。
คุยคูเขาขอให้ฉันห้ามชัดก้าไม่ให้ทำเรื่องอันตรายแต่พวกเธอก็น่าจะรู้
もしチャスカが危険なことをしようとしたら止めてくれとクイクに頼まれてた。
เรื่องที่ชัดก้าตัดสินใจไปแล้วว่ามันเปลี่ยนใจได้ยาก
だが。
なるほど。
ฉันเข้าใจ มีหน้าก่อนหน้านี้คุณถึงห้ามไม่ให้เราไปที่อาณาจักรราตรีแถมชัดก้ายังบอกเลยว่านี่ไม่เหมือนกับนิสัยปกติของคุณ
だから、八神の国に行く私たちを止めようとしたんだ。道理でチャスカに。
私はもちろん君たちの冒険を応援している。
ฉันต้องสนับสนุนการผจญภัยของพวกเธออยู่แล้วสิ ถ้าไม่ได้ไปผจญภัยตอนนี้
若い時には冒険も大切だ。
ยังเป็นวัยรุ่นแล้วก็พออายุเท่าฉันต่อให้อยากไปก็คงไปไม่ได้
私としてはしたくても無理だからね。
แบบนี้มันน่าเสียดายมากเลยไม่ใช่หรือไง
そうなったら、でもクイクの気持ちもわかる。
แต่ฉันก็เข้าใจคุยคูนะ สุดท้ายแล้วไม่มีใครอยากจะไปเห็นคนสำคัญในครอบครัวต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงหรอกจริงไหมล่ะ
大切な家族が命を懸けてまで冒険するのは誰だ。
อันนี้ก็สวยนะ แต่อันที่แล้วสวยกว่า
ここなら誰もいないわ。
เอาละตอนนี้เหลือแค่พวกเราสองคนแล้ว
さあ、いっぷんあげるから白状なさい。
ฉันให้เวลาพี่อธิบายหนึ่งนาที
何も言うことはない。たとえ認められなくても、
ฉันไม่ได้อยากจะพูดต่อให้เธอไม่ยอมรับยังไง
私はただやるべきことをやるまでだ。
แต่เธอก็น่าจะรู้ดีว่าฉันแค่ทำในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น
クイクは知ってるだろ？
そういう開き直った態度を取られるのが余計嫌なのよ。
ก็ท่าทางมันอ่อนมั่นใจแบบนี้ไงที่มันน่าโมโห พี่จะแอบหนีไปที่อาณาจักรราตรีโดยไม่บอกใครแต่กลับพูดเหมือนว่าพี่แค่ไปเที่ยวต่างประเทศเฉยๆอย่างนั้นแหละ
誰にも言わず勝手に八神の国に行こうとするなんて、海外旅行じゃないんだから。
八神の国も国なんだから海外だ。
อาณาจักรราตรีก็ถือว่าเป็นประเทศนะ
またまた言い訳ばっかり。
ดูพูดเขาสิยังจะแถอีก
まず一つ、約束したよね。危険レベルをよん段階に分けたでしょ。不可避な場合を除いて
ก่อนอื่นเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรือไงว่าเราจะแบ่งเรื่องอันตรายเป็นสี่ระดับ
危険レベルにまでを許す。どんなにやむを得ない状況でも
กรณีที่ไม่จำเป็นจะเข้าร่วมได้มากสุดถึงระดับสองและถ้าจำเป็นจริงๆจะเข้าร่วมได้แค่ระดับสาม
危険レベルさんまでが限度だって。
แต่ฉันคิดว่าอาณาจักรราตรีน่าอยู่ระดับสี่ที่เป็นระดับที่อันตรายที่สุด
私からすれば八神の国は危険レベルよん、つまりマックスなの。
แต่พี่กลับพยายามแอบไปที่นั่น
正々堂々と競技を勝ち抜いたわけだし、
แอบอะไรกันฉันก็จะเดินไปอย่างสง่าผ่าเผยหลังจากชนะการแข่งขันอยู่แล้ว
それにこの件は君にも関係してる。
二つ目、
แล้วก็นะ
ワイナおじさんを買収したでしょ。
วันหน้าโดนพี่ซื้อไปแล้วใช่ไหมล่ะเขารับปากฉันว่าจะห้ามพี่แต่เขากลับทำอะไรไม่ได้
お姉ちゃんを止めてくれるって約束したのに、おじさん。
ワイナを問いただす気か？だが彼では私の考えを変えられないし、
เธอจะไปคิดบัญชีกับน้าไวน่าเหรอ ฉันบอกว่าฉันยืนการจะไปล่ะ
どんな方法を使っても止めることができないと言った。
น้าไวน่าก็เกลี้ยกล่อมฉันไม่ได้ และสู้กันฉันก็ชนะ
ほら、ボロを出したわ。
สารภาพแล้วสินะ สรุปว่าครั้งนี้พี่ก็ทำตามใจตัวเอง
やっぱりお姉ちゃんの独断だったんでしょ。
今回の件に関しては、
เรื่องร้ายแรงแบบนี้นะมันเกิดขึ้นกับฉัน
クイクが私の立場だったとしても行くはずだ。
เธอก็คงจะไปไปเหมือนกันนั่นแหละ
私は私、お姉ちゃんはお姉ちゃん。
ฉันก็คือฉันพี่ก็คือพี่ อย่ามาปนกันสิ
ごっちゃにしないで。
ฉันเป็นหมอนะ ต้องรับผิดชอบงานเบื้องหลัง
私は後方勤務の医者よ。
ตอนนี้พี่อาจสูญเสียการควบคุมเมื่อไหร่ก็ได้
お姉ちゃんの危険を顧みないで無茶するなら、
และไม่คิดถึงความปลอดภัยเลยในฐานะหมอฉันต้องดูพี่สิ
医者として叱りつける。
ああ、わかった。
อ่าแล้วเอาไงล่ะ
まだあるか？
何よその言い方。
พี่ยังจะกล้าพูดว่าแล้วไงอีกเหรอ
しっかり反省して、
อย่างน้อยพี่ก็ต้องทบทวนตัวเองบ้าง
絶対に行かないって約束して。
แล้วก็รับปากฉันว่าจะไม่ไปที่นั่นสิ
ストップ。今回はガチなやつか？
ขอเบรกแป๊บนะ ครั้งนี้อยากทะเลาะแบบจริงจังหรือแค่ทะเลาะเล่นๆล่ะ
それともちょっとした口喧嘩の範疇か？
おねえちゃ
นี่
ん。
พี่คาสกาฉันดูเหมือนกำลังล้อเล่นเหรอ
私が冗談。
なら私もはっきり言っておこう。
งั้นต้องบอกเธอว่า
カチーナがこんな目にあったのには私にも責任がある。
ฉันมีส่วนที่ผิดที่คาชิน่าต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ ถ้าปล่อยเขาไว้อย่างนั้น
もし何もしなかったら
ฉันคงไม่ใช่ฉันอีกต่อไปแล้วล่ะ
私は。
でも、もしお姉ちゃんが自分の衝動を抑えられなかったら、
แต่ถ้าสูญเสียการควบคุมพี่ก็ไม่ใช่ตัวพี่อีกต่อไปเหมือนกัน
おな。
その話は別だ。
นั่นเป็นอีกปัญหาหนึ่งศีลธรรมและความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญ
モラルと責任の大切さについてはお前が教えてくれたろ。
เธอพูดแบบนี้ใช่ไหมล่ะ การใช้ชีวิตในนัดแลนด์ก็ต้องมีคุณสมบัติที่คู่ควรกับที่นี่เหมือนกัน
ナタの地に暮らす人間としてしかるべき素質を。
自分自身の置かれた状況を正しく把握することも
ฉันเคยบอกพี่ไปแล้วว่าการดูแลตัวเองให้ดีเป็นศีลธรรมอีกอย่างหนึ่ง
モラルの一つ。
どちらかを諦めないといけない時だしな。
มันก็มีเวลาที่ต้องเลือกเส้นสักทางแล้ว
もうやめにしよう。
เอาละพอแค่นี้เถอะ
これ以上とやかく言うなら
ถ้าทะเลาะกันต่อ ฉันจะจริงจังแล้วนะเธอคงไม่อยากให้เราทะเลาะกันหลัง
私も本気を出すぞ。ワイナの家の屋根を吹き飛ばしてほしくないだろ。
จนหลังคาบ้านของน้าวันหน้าพังใช่ไหม
何よ、
นี่ขู่ฉันเหรอ
脅してるわけ？
ฟังเหมือนพี่ขู่ฉันเลยนะ
クイク。
คือคือเป็นน้องสาวก็ต้องเชื่อฟังพี่นะ
少しは姉の言うことを聞いたら。
เริ่มเริ่มมาจริงแล้วเนี่ย
どうしても行くの？
นี่พี่จะไปจริงๆเหรอ ต่อให้ฉันพูดยังไงก็ไม่น่าไม่มีประโยชน์งั้นเหรอ
私が何を言ったって無駄ってこと？
สรุปแล้วฉันเป็นน้องสาวของพี่หรือเปล่า
私のこと、ほん、
妹なら
ถ้าเป็นน้องสาวฉันจริงๆ
私たちの凱旋を待っていてくれ。
ก็รอการกลับมาพร้อมชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ของพวกเราทีนะ
はあ、お姉ちゃん、
เฮ้ย พี่นี่ละก็
しょうがないわね。
ช่วยไม่ได้นะ ก็ใครใช้ให้พี่เป็นคนแบบนี้ล่ะ
お姉ちゃんったら、本当に頑固なんだ。
น่าโมโหชะมัดเลย
まったく頭が痛い。
เฮ้ย พวกเธอเนี่ยนะ
何か言いたいことでも？
มีอะไรอยากพูดอีกไหมล่ะ
君たち二人は血こそつながっていないが、
ถึงพวกเธอจะไม่ใช่พี่น้องโดยสายเลือดแต่นิสัยเหมือนกันอย่างกับคลานตามกันมา
本当に性格がそっくりだ。
そうか？
จริงเหรอ
前にクイ君も同じことを言ったら、
ครั้งก่อนตอนที่ฉันพูดกับเขาแบบนั้น เขาก็ตอบกลับว่าจริงเหรอแบบนี้เลย
彼女もそうかなとさ。
ขนาดน้ำเสียงเหมือนกันเป๊ะ
言う、部外者である私が言うのもなんだが、
คนนอกอย่างฉันไม่ควรพูดอะไรมากแต่ถ้ามีเวลาก็ไปอยู่เป็นเพื่อนเขาบ้างนะ
時間がある時には妹と過ごしてやりなさい。
พวกเธอเป็นเด็กที่
君たちは二人とも強い子だ。
เข้มแข็งก็จริงแต่การเข้มแข็งไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะ
だが、
ありがとう。
ขอบคุณนะ
気にするな。
ไม่ต้องเกรงใจหรอก
さて、
พวกเธอใช้ศิลาสื่อวิญญาณเสร็จแล้วสินะเอามันมาคืนให้ฉันได้หรือยังนะ
スピリットストーンを使い終わったのなら返してもらう。儀式の道具だから、
คินิสบอกว่าเป็นอุปกรณ์พิธีกรรมเอามาเก็บไว้กับฉันน่าจะปลอดภัยกว่า
私のところで保管しておいた方がいいとキーニチが言っていた。
えー、
เออคือว่านะ แหลกเป็นหุยผง
実は、その、
เออฉันคิดถึงเจ้าของร้านข้างถนนแล้วล่ะ เหมือนตอนนี้เขาซ่อน Holy Read the Hammer เลย
いう野郎 がいてく れたら。
借りたのはいっこだったが、
ถึงจะยืมไปแค่อันเดียวแต่พวกเราจะคืนให้คุณสองอันเลย
にこ返そう。
ん？
เหรอ อธิบายที่มาที่ไปของเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เรียบร้อยสองอันจริงด้วย <laughs> อย่างนี้นี่เองมันเป็นสถานการณ์เร่งด่วนและชีวิตคนก็ตกอยู่ในอันตราย
まあ、人命に関わる緊急事態じゃやむを得なかった。
ฉันคิดว่าเป็นทางเลือกที่เลี่ยงไม่ได้
しかし問題はシトラリの方だ。
แต่ว่า ชิทาลีน่ะมันน่าจะรับมือได้ยากหน่อยนะโดยเฉพาะคนที่ทำของเขาพัง
特に彼女の物を壊してしまったとなると、
เดี๋ยวฉันจะไปอธิบายให้เขาฟังทีหลังแล้วกัน
確か彼女の八神の国に着いたら、
พวกเธอพอถึงอาณาจักรราตรีแล้วก็ระวังกันด้วยล่ะฉันจะรอพวกเธอกลับมาอย่างปลอดภัยนะเบเบ้
くれぐれも気をつけてくれ。無事帰ってくるのを待っているよ。
โอเคไปอาณาจักรราตรีกันได้เลยใช่ไหม
名前のまだない物語、駆け抜けた私たちの季節、青い光の乱反射で手を振る君が見えなかったよ。